안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับกับเรื่องแรกเลยที่จะพูดถึงนั่นก็คือฮารัมนั่นเองนะครับมีรูปภาพใหม่ออกมาโดยอัพลงใน Instagram ของคุณแม่ฮารัมเองและแฟนๆเนี่ยก็แชร์กันต่อนะครับกับรูปความน่ารักของพี่สาวแล้วก็น้องชายนั่นเองฮารัมเนี่ยไปเดินเที่ยวกับน้องชายแล้วก็คุณแม่นะครับซึ่งคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนแชะรูปภาพนี้แล้วก็ลงมาฝากให้แฟนๆได้ดูกัน ซึ่งบอกเลยว่าแฟนๆเห็นแล้วเนี่ยก็อดเอ็นดูไม่ได้ในความพี่น้องนะครับฮารัมเนี่ยดูแลน้องดีมากๆเลย แต่ว่าก็หยุมกันเก่งเหมือนกัน โดนแฟนๆแซวกันไปใหญ่เลยครับบางคนก็แซวว่าฮารัมนั่นเนี่ยเลี้ยงน้องด้วยแบบว่าความสนิทมากๆ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่เล่นแบบนี้กันแน่นอน และก็ยังมีที่บอกว่าเห็นช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกำลังจะโอโอน้องหรือเปล่า แต่ไปไปมามาอ้าวหยุมกันซะงั้นสองคนพี่น้องน่ารักมากๆ และก็ขอบคุณคุณแม่ด้วย ที่มาลงโมเมนต์น่ารักน่ารักของฮารัมให้ได้ดูกัน คุณแม่เนี่ยไม่ได้ลงเพียงแค่รูปเดียวโพสต์เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังมีเพิ่มมาอีกกับรูปของฮารัมที่ถ่ายกับกำแพงที่เต็มไปด้วยตัวการ์ตูนจาก Toy Story นะครับ แล้วก็มีของเล่นจาก Toy Story มาด้วย เห็นข้างหลังเนี่ยยังรู้เลยว่าสวยแล้วก็น่ารักขนาดไหนนะครับ มีการชู 2 นิ้วให้กับกล้องคุณแม่ด้วย แฟนๆ เห็นแล้วเนี่ยได้แต่ขอบคุณคุณแม่มากๆที่มาอัปเดตเรื่องของฮารัมให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็มีเรื่องให้แฟนๆ ของ BABYMONSTER ได้ชุ่มชื่นหัวใจในช่วงนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากๆเลยสำหรับเพลง Dream จาก BABYMONSTER นะครับ ในตอนนี้เนี่ยยอดวิวนะครับแซงหน้าเพลงของรุ่นพี่ STAYC ในเพลง Teddy Bear นะครับ กลายเป็นเพลง K-pop ของ Generation ที่ 4 ที่มีผู้ชมหรือว่ามียอดวิวเนี่ยเข้ามาสูงสุดเป็นอันดับที่ 11 ในปี 2023 นี้เลยนะครับ ซึ่งเพลง Dream ของ BABYMONSTER เนี่ยก็มียอดวิวทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 48 ล้านแซงหน้าเพลง Teddy Bear ที่มีอยู่ที่ 47 ล้านนั่นเองทำให้กลายเป็นสถิติใหม่ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ Videos of Female Groups จาก Generation ที่ 4 นะครับที่มียอดวิวบน YouTube เนี่ยสูงที่สุดในปี 2023 นั่นเอง ซึ่งเด็กๆ BABYMONSTER เนี่ยติดอันดับที่ 11 นะครับ ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 12 และกำลังจะเจาะเข้าไปในท็อป 10 ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ Party O'Clock ของรุ่นพี่ NMIXX เท่านั้น ซึ่งเพลง Dream เนี่ยก็เป็น Pre-debut song นะครับ ยังไม่ได้เป็นเพลงจริง ๆ จัง ๆ ของ BABYMONSTER เลย แต่ว่ายอดก็ถือว่ามาดีมาก ๆ นะครับ ในปี 2023 นี้ แล้วก็จัดอยู่ใน Girl Group Gen 4 นะครับ แต่ถ้าหากว่าจัดอยู่ใน Girl Group ใน Generation ที่ 5 นะครับ BABYMONSTER เนี่ยเรียกได้ว่ากำลังเป็นตัวท็อปแบบว่าท็อปสุดๆ เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง